สวัสดีครับ พบกับพี่แดงอีกแล้วนะครับสำหรับ YouTube Channel ช่อง Fit Money นะครับวันนี้พี่แดงจะมาแชร์ไอเดียในเรื่องของ Trader ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาทำอะไรที่แตกต่างจาก Trader ทั่วไปบ้าง เคยได้ยินสถิติที่น่ากลัวไหมครับที่บอกว่า Trader กว่า 90% เนี่ยล้มเหลวแล้วก็ต้องออกจากตลาดไป ตัวเลขนี้มันอาจจะดูน่าตกใจนะครับแต่ความจริงมันเป็นแบบนั้นจริงๆ แล้วก็ที่น่าทึ่งกว่านั้นก็คือสาเหตุหลักที่ทำให้ Trader ส่วนใหญ่ไปไม่รอดเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าไม่มี indicator เทพๆนะครับแต่เป็นเพราะว่า Trader เหล่านั้นเนี่ยกำลังทำสิ่งผิดพลาดซ้ำเดิมซ้ำเดิมอยู่นั่นแหละนั่นก็คือการใช้อารมณ์นำหน้าระบบนั่นเองครับถ้าเราเคยเจอปัญหาไม่กล้า cut loss หรือเวลาเราซื้อปุ๊บราคามันสวนทางไปกับที่เราคิดเอาไว้แล้วก็ได้แต่นั่งสวดมนต์ภาวนาเนี่ยหรือแม้กระทั่งเจ็บจี๊ดที่สุดเลยครับก็คือเวลาที่พอเราเทรดเสียแล้วเราหัวร้อนเนี่ยเราอยากจะเอาคืนให้ได้ในไม้ถัดไปสุดท้ายเนี่ยมันพังทั้งพอร์ตถ้าคุณเคยเจอเรื่องเหล่านี้แม้แต่ข้อเดียวนะคลิปวิดีโอนี้เนี่ยพี่แดงสร้างมาเพื่อให้คุณเลยครับเพราะวันนี้พี่แดงจะมาเล่าถึง 5 ขั้นตอนสำคัญที่ Trader ที่สำเร็จทุกคนเนี่ยเขาทำกันแทบทุกวันเลยเรียกว่าทำเป็นกิจวัตรเลยพี่แดงจะมาเล่าให้ฟังว่าเขาทำอะไรบ้างตั้งแต่ก่อนที่เขาจะเปิดกราฟด้วยซ้ำไปจนกระทั่งตอนที่เขาปิดหน้าจอมันจะทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนเป็น Trader ที่อยู่รอดในตลาดได้อย่างยั่งยืนถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ ขั้นตอนที่1นะครับก็คือขั้นตอนการวางแผนก่อนเทรดพี่แดงถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆเลยนะครับเพราะว่ากับดักสุดคลาสสิกเลยนะของ Trader ส่วนใหญ่คืออะไรครับก็คือการตื่นเช้ามาเปิดคอมพิวเตอร์เปิดกราฟแล้วก็ถามตัวเองว่าวันนี้เราจะเทรดอะไรดีการที่เราทำแบบนี้เนี่ยก็ไม่แตกต่างอะไรกับการที่เรากระโดดลงไปในสนามรบโดยที่ไม่รู้เหนือรู้ใต้ไม่รู้ว่าศัตรูอยู่ตรงไหนถูกไหมครับ Trader มืออาชีพเนี่ยเขาทำตรงกันข้ามกับพวกเราเลยก็คือเขาไม่เคยเริ่มต้นวันด้วยการที่มาถามตัวเองว่าเทรดอะไรดีหนอแต่จะเริ่มต้นด้วยการเตรียมตัวแล้วมันต้องเตรียมตัวอะไรบ้างล่ะอย่างแรกเลยก็คือเราจะต้องเช็คกราฟภาพใหญ่ของตลาดก่อนเลยครับ Trader มืออาชีพเนี่ยจะเริ่มต้นวันด้วยการอัปเดตข่าวสารเศรษฐกิจการเงินหรือว่าบทวิเคราะห์ภาพรวมมาก่อนเสมอเลยคนพวกนี้เขาจะเปิดปฏิทินข่าวดู Economic Calendar ต่างๆว่าวันนี้มีประกาศตัวเลขสำคัญอะไรบ้างเช่นประกาศเงินเฟ้อประกาศดอกเบี้ยมีการจ่ายเงินปันผลอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าข่าวพวกนี้มันจะมีพลังที่จะลากตลาดลากกราฟให้วิ่งได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นการรู้ล่วงหน้าจะทำให้เราไม่ตกใจแล้วก็สามารถที่จะวางแผนแล้วก็หลีกเลี่ยงช่วงข่าวได้เราสามารถใช้มันเป็นโอกาสในการทำกำไรได้นั่นเองนะครับอย่างที่2เลยก็คือก่อนที่จะเริ่มเทรดเนี่ยพวกเขาจะวิเคราะห์เทคนิคว่าวันนี้เราจะใช้อะไรก่อนตลาดจะเปิดเขาจะใช้เวลาประมาณสัก 1-2 ชั่วโมงเพื่อดูกราฟภาพใหญ่ภาพรวมนะครับอย่างดูกราฟของเซตหรือเซต50เป็นต้นนะครับจะเป็น time frame ที่ใหญ่หน่อยเช่น time frame day หรือ time frame week เพื่อจะหาทิศทางหลักของตลาดก่อนจะตีแนวรับแนวต้านอะไรวันนั้นให้เสร็จสับเลยนะครับแล้วก็กำหนดโซนเลยว่าถ้าสมมุติว่าหุ้นตัวนี้มันลงมาถึงจุดนี้ เราจะทำแบบนี้ทำเป็น scenario เลยว่าถ้าสมมติว่ามันเป็นขั้นตอนต่อไปเราจะทำอะไรต่อไปถ้าหลุดแนวนี้มาปั๊บเราก็จะเล็งฝั่ง short เป็นต้นนะครับอันนี้ก็เลยเป็นตัวอย่างของการสร้างแผนในวันนั้นขึ้นมาพอราคาเคลื่อนที่ไปตามแผนที่เราวางไว้เราก็จะ action อย่างรวดเร็วมั่นใจแล้วก็ไม่ต้องไปตายเอาดาบหน้านะครับอย่างที่3ก็คือการเตรียมสภาพจิตใจให้พร้อมครับบางคนเนี่ยนั่งสมาธิสั้นๆก็มีนะ Trader ทบทวนเป้าหมายของตัวเองว่าวันนี้เราจะต้องใจนิ่งๆนะเมื่อถึงเวลาที่เราจะต้องเปิดออเดอร์เราก็ต้องเปิดนะคือการเช็คสภาพจิตใจตัวเองเนี่ยถ้าวันไหนเราหงุดหงิดเราเครียดเรานอนน้อยเนี่ยพวกคนที่เป็น Trader ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาตัดสินใจวันนั้นอาจจะไม่เทรดไปเลยก็ได้นะครับเพราะเขารู้ว่าสภาพจิตใจที่ไม่พร้อมเนี่ยมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของหายนะแน่นอนนะครับการเตรียมตัวที่ดีเนี่ยคือความได้เปรียบที่ทรงพลังที่สุดเลยเพราะฉะนั้นการใช้เวลา 1-2 ชั่วโมงวางแผนก่อนที่จะเริ่มต้นเนี่ยมันจะช่วย save เงินในกระเป๋าเราได้แล้วก็ลดความบาดเจ็บจากการตัดสินใจผิดพลาดระหว่างวันได้แบบคนละเรื่องเลยครับเพราะฉะนั้นการเตรียมตัวก่อนเทรดเนี่ยพี่แดงมองว่าพี่แดงให้ความสำคัญมากที่สุดต่อไปนะครับขั้นตอนที่2ก็คือการกำหนดจุดเข้าออกให้มันชัดเจนเลยก็คือเราจะกำหนดจุดเข้าจุดออกไว้ล่วงหน้านะครับไม่ใช่มาตัดสินใจตอนตกใจหลังจากที่เราวางแผนในข้อแรกแล้วเนี่ยต่อไปเราก็จะมากำหนดกฎเกณฑ์การเปิดออเดอร์การปิดออเดอร์ให้มันชัดเจนนะครับปัญหาของ Trader ที่เจ๊งส่วนใหญ่เนี่ยก็คือการเข้าเทรดด้วยความรู้สึกคือมันต้องขึ้นแน่ๆเลยเห็นมันเหวี่ยงแรงแล้วเรากลัวจะตกรถเนี่ยเราโดดเข้าไปเลยหรือบางทีมันขึ้นสูงสุดแล้วมันน่าจะลงมาย่อตัวมาก่อนเราก็เลยเปิดออเดอร์สวนทางแบบนั้นไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นคำถามสำคัญ3ข้อเนี่ยเราจะต้องตอบตัวเองให้ได้ว่าในสินค้าตัวนี้เนี่ยเราจะเข้าเทรดที่ราคาไหนหรือถ้าผิดทางเนี่ยเราจะยอมแพ้ที่ตรงไหนและถ้ามันถูกทางเนี่ยเราจะเก็บกำไรที่จุดไหนคือเราต้องมีจุดเข้าจุดออกจุดยอมแพ้อะไรให้ชัดเจนนะครับการเข้าเทรดโดยที่ไม่มีคำตอบเหล่านี้เนี่ยก็ไม่แตกต่างอะไรกับการกระโดดขึ้นรถไฟที่เราไม่รู้สถานีปลายทางถูกไหมแถมยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราจะขึ้นผิดขบวนหรือเปล่ากระโดดตรงไหนให้เจ็บตัวน้อยที่สุดเพราะฉะนั้นหัวใจของเรื่องนี้เนี่ยเป็นการวางแผนการตัดสินใจเรื่องยากๆก่อนที่เราจะไม่มีเวลาในการตัดสินใจนั่นเองนะครับอย่างแรกเลยก็คือเราต้องพิจารณาจุดเข้าครับเราจะต้องระบุเงื่อนไขเป๊ะๆเลยนะครับไม่ใช่ความรู้สึกเช่นเราจะเข้าบายเมื่อราคาปิด1ชั่วโมงแล้วเหนือแนวต้านที่ 1,300 เหมือนเซตเวลานี้ถูกไหมครับและถ้ามีสัญญาณ confirm จาก Indy A ตัดกับ Indy B เป็นต้นนะครับความชัดเจนแบบนี้เนี่ยมันจะช่วยกำจัดความลังเลต่างๆของเราเนี่ยไม่ให้เราเข้าไปเทรดมั่วๆได้นั่นเองนะครับอย่างที่2เลยก็คือเราต้องกำหนดจุดขาดทุนครับก็คือหัวใจของการอยู่รอดเลยนะครับก่อนที่เราจะฝันถึงกำไรเนี่ยเราจะต้องคิดถึงความเสี่ยงก่อนเสมอเราจะต้องกำหนดจุดยอมแพ้ให้ชัดเจนนะครับและก็ตั้งคำสั่งนั้นเอาไว้แบบทันทีหลังจากเปิดออเดอร์เลยจุด stop loss ที่ดีนะครับจะต้องมีหลักการทางเทคนิคไม่ใช่ความรู้สึกนะครับเช่น เราตั้งเอาไว้เหนือแนวรับเหนือแนวต้านเป็นต้น หรือเราอาจจะใช้ค่า ATR มาช่วยคำนวณว่าเราควรจะ stop loss ที่จุดไหนก็ได้ คิดง่ายๆครับ ให้คิดซะว่ามันคือเบี้ยประกันที่คุ้มครองพอร์ตของเราไม่ให้เราพังพินาศทั้งพอร์ตนั่นเองนะครับ แล้วก็อย่างที่ 3 เลยก็คือให้เราคิดถึงจุดทำกำไรด้วยนะครับ ก็คือจุด take profit นั่นเอง ไม่ใช่ว่าเราเห็นว่าราคามันวิ่งขึ้นปั๊บแล้วเราก็ปล่อยมันไหลตามน้ำโดยที่เราไม่รู้ว่าเราจะออกตรงไหน ไม่ต้องกลัวนะครับ เรื่องของการขายหมูเป็นเรื่องปกติ ขายหมูก็แสดงว่าเรากำไรอยู่ดี เพียงแต่ว่าเรากำไรน้อยลงเท่านั้นเอง ต่อไปนะครับ ขั้นตอนที่3เนี่ยก็คือในเรื่องของการบริหารความเสี่ยง ถ้าพี่แดงสมมุติแผนการเทรดเนี่ยคือสมอง การบริหารความเสี่ยงมันก็คือหัวใจที่คอยสูบฉีดให้เรายังอยู่ในเกมนี้ได้นะครับ มี Trader เก่งๆที่วิเคราะห์กราฟแม่นเหมือนตาเห็นเลย แต่ว่าสุดท้ายก็ต้องออกจากตลาดครับ เพราะว่าตกม้าตายเรื่องเดียวก็คือการบริหารความเสี่ยง จุดตายที่ใหญ่ที่สุดก็คือความโลภครับที่นำไปสู่การ overtrade เกินตัว เราอาจจะชื่นชมคนที่ทำกำไรได้ 100% ในวันเดียว แต่เราแทบจะไม่เคยได้ยินเรื่องของคนที่เยอะแยะมากมายเลยที่ล้างพอร์ตได้ในไม้เดียว เพราะคนเหล่านั้นมักไม่ค่อยกล้าพูดออกมา ถูกไหมครับ Trader มืออาชีพเนี่ยเขาจะไม่มองหาไม้เดียวรวยแน่นอนครับ แต่เขาจะมองหาการเติบโตที่สม่ำเสมอ แล้วก็เป็นกฎเหล็กส่วนใหญ่ที่พวกเขาใช้กันนะครับ ก็คือกฎ 1-2% นั่นเอง กฎนี้เรียบง่ายมากครับ แต่ทรงพลังก็คือในทุกๆ ครั้งที่เราเทรดเนี่ยเราจะเสี่ยงขาดทุนได้ไม่เกิน 1-2% ของเงินทุนทั้งหมดในพอร์ตนั่นเอง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราได้กำไรเนี่ยมันก็ไม่ได้กำไรแบบเป็น 100% ถูกไหมแต่เวลาเสียเนี่ยอย่างน้อยๆ มันก็ไม่ทำให้พอร์ตเราพังทั้งพอร์ตนั่นเองนะครับ การจะใช้กฎนี้ได้เนี่ยมันจะอย่างแรกเลยนะครับ มันจะช่วยลดความกดดันเราไปได้เยอะเลย เพราะว่าถ้าสมมติเรารู้ว่าเราเทรดเสียเนี่ยไม้นี้เราจะเสียเงินเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นเอง ความกลัวและก็ความเครียดเนี่ยมันจะหายไปเยอะเลยครับ เราจะกล้าทำตามแผนทำตามระบบมากขึ้น เพราะว่าผลของการที่เราเทรดพลาดแค่ไม้เดียวเนี่ยมันไม่ได้ชี้เป็นชี้ตายในชีวิตเราถูกไหมอย่างที่2นะครับการที่เรามีการบริหารความเสี่ยงเนี่ยมันบังคับให้เรามีวินัยครับ คือกฎนี้เนี่ยมันจะไปเชื่อมโยงกับเรื่องของ stop loss จากข้อก่อนหน้านี้ เพราะว่ามันจะบังคับครับให้เราต้องคำนวณว่าเราจะออกออเดอร์เท่าไหร่ถึงจะไม่ overtrade แล้วก็ข้อ 3 มันจะทำให้เราเนี่ยโฟกัสที่กระบวนการ แทนที่จะมานั่งลุ้นผลว่าแต่ละออเดอร์ที่เราเปิดไปมันจะได้กำไรหรือขาดทุน เราจะเปลี่ยนไปโฟกัสที่ทำตามระบบให้ดีที่สุดในระยะยาวแทน เพราะว่าเรารู้ว่าตราบใดที่เรายังคุมความเสี่ยงได้เนี่ยเรายังมีโอกาสแก้ตัวได้เสมอ เพราะเรายังเหลือทุนเอาไว้จำให้ขึ้นใจเลยนะครับ เป้าหมายแรกสุดของการเทรดไม่ใช่การทำกำไรนะครับ แต่เป็นการรักษาเงินต้นเอาไว้ให้ได้มากที่สุด ผู้ชนะของเกมการเทรดเนี่ยไม่ใช่คนที่ทำกำไรได้ไวที่สุดหรือได้เยอะที่สุดนะครับ แต่เป็นคนที่เหลือเงินทุนให้อยู่รอดในตลาดให้ได้นานที่สุดต่างหากต่อไป ขั้นตอนที่4นะครับก็เป็นในเรื่องของการจัดการอารมณ์ระหว่างเทรดหัวข้อนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ประสบกับตัวเองเนี่ยมักจะไม่รู้นะครับต่อให้เรามีแผนที่ดีเลิศขนาดไหนก็ตามเนี่ยแต่ในขั้นตอนของการเทรดที่แย่ที่สุดที่ยากที่สุดเนี่ยก็คือมันไม่ได้อยู่ที่กราฟนะครับมันอยู่ที่อารมณ์ของตัวเราเองนั่นเองสิ่งที่ Trader 90% ส่วนใหญ่พ่ายแพ้ก็คืออารมณ์นั่นเองทันทีที่เราเปิดออเดอร์ไปแล้วเนี่ยมันจะมีอารมณ์2อย่างที่เข้ามาเล่นงานคุณนะครับก็คืออารมณ์ความโลภแล้วก็ความกลัวนั่นเองเวลาที่กราฟวิ่งสวนทางเนี่ยความกลัวมันก็จะมากระซิบข้างหูเราบอกว่า cut loss ดีไหมเอ๊ะหรือจะเลื่อน stop loss หนีไปก่อนดีหรือเดี๋ยวมันก็กลับมาน่ะจริงๆต้องบอกว่าการเลื่อน stop loss เนี่ยก็คือการทำลายกฎทุกอย่างที่เราวางเอาไว้เลยนะมันเป็นก้าวแรกสู่หายนะชัดๆเลยนะครับบางคนเนี่ยเมื่อกราฟวิ่งถูกทางแล้วนะครับก็อาจจะคิดว่าความโลภจะมาแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับความกลัวก็ยังตามมาอีกแต่มันจะมาในอีกรูปแบบหนึ่งครับความกลัวที่บอกว่ารีบปิดกำไรเลยตอนนี้แหละก่อนที่มันจะย่อลงมาเดี๋ยวเท่าทุนนั่นแหละครับก็ยังเป็นความกลัวที่ตามมาหลอกหลอนอีกนั่นเองแต่พอเวลากราฟราคาเนี่ยขึ้นไปจนถึงเป้าที่เราตั้งเอาไว้เนี่ยความโลภก็จะเข้ามาแทนที่ครับแทนที่ความกลัวมันจะคอยบอกเราบอกว่าอย่าเพิ่งปิดเลยเดี๋ยวมันไปต่อได้อีกสุดท้ายแล้วพอเราไม่ทำตามแผนราคามันวกกลับมากิน stop loss เราอยู่ดีแล้วพวกมืออาชีพต่างๆเนี่ยเขาทำยังไงครับคำตอบคือเขาเชื่อใจในระบบครับแล้วก็ปล่อยระบบให้มันทำงานไปหมายความว่ายังไงอย่างแรกเลยก็คือเขาจะตั้งออเดอร์ครับแล้วก็ปล่อยไปตามระบบเลยหลังจากที่เปิดออเดอร์ปั๊บตั้ง stop loss ปุ๊บตั้ง take profit ปั๊บเรียบร้อยมืออาชีพเหล่านี้หรือ Trader ที่สำเร็จเนี่ยเขาก็จะไม่จ้องกราฟแล้วครับเขาจะไม่นั่งเฝ้าการกระตุกของราคาเพราะมันจะทำให้อารมณ์เขาไม่นิ่งเดี๋ยวจะเผลอเข้าไปแก้ไขออเดอร์ซะงั้นเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้เนี่ยทันทีที่เขาตั้งออเดอร์เรียบร้อยปั๊บเขาก็ไปทำอย่างอื่นครับไม่ว่าจะไปทำงานไปอ่านหนังสือไปใช้ชีวิตอะไรก็แล้วแต่นะครับอย่างที่2เลยก็คือสร้างคำพูดหรือสคริปต์เอาไว้หยุดตัวเองขึ้นมาอย่างเช่นเวลาที่เรารู้สึกคันไม้อยากคันมืออยากจะออกนอกกรอบอะครับก็คือกราฟมันพุ่งขึ้นไปสูงมากๆเลยเราคิดว่ามันน่าจะย่อมากให้เราคิดคำพูดหรือตบขาตัวเองก็ได้บอกว่าเฮ้ยนี่มันนอกแผนแล้วนะคิดดีๆนะก่อนตัดสินใจคือพยายามยั้งคิดตัวเองให้ได้พยายามฝึกทำให้ได้นะครับอย่าต้องให้คนอื่นมาฝึกเราต้องฝึกตัวเราเองอย่าทำให้ตัวเองเนี่ยเทรดนอกกรอบหรือนอกระบบที่ตัวเองวางไว้นะครับ ต่อไปแล้วก็การเทรดเนี่ยเราต้องคิดเอาไว้ในหัวเลยว่าไม่มีระบบเทรดไหนที่ถูกต้อง 100% นะครับมันจะมีวันที่เราทำตามแผนเป๊ะๆแล้วแต่ก็ยังพลาดนะครับแล้วก็วันที่เราแหกกฎแล้วมันดันได้กำไรก็มีนะครับแต่นั่นน่ะมันเป็นผลระยะสั้นนะครับในระยะยาวเนี่ยการทำตามแผนอย่างมีวินัยเนี่ยมันจะเป็นหนทางเดียวที่จะสร้างผลลัพธ์ที่สม่ำเสมอแล้วก็ยั่งยืนได้ดีที่สุด ขั้นตอนที่ 5 ครับ ขั้นตอนสุดท้าย คือการทบทวนหลังการเทรด หรือเราต้องทำการบ้านหลังเทรดทุกครั้งนั่นเองสำหรับ Trader ส่วนใหญ่นะครับ พอปิดออเดอร์ปุ๊บ ไม่ว่าจะกำไรหรือขาดทุนเขาถือว่าเกมจบ ดีใจเสียใจไปลุ้นกันใหม่ในวันข้างหน้าถูกไหมแต่สำหรับ Trader ที่เป็นมืออาชีพเนี่ยการปิดออเดอร์เนี่ยเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะครับ เพราะว่าขั้นตอนสำคัญก็คือการทบทวนหลังเทรดต้องผ่านการจดบันทึกการเทรดหรือ ที่เขาเรียกกันว่า trading journal นั่นเองนะครับ ปัญหาที่คนส่วนใหญ่ไม่ยอมจดเพราะอะไรครับ เพราะว่าเวลาเทรดเสียหัวร้อนอยากเอาคืนมันหนักข้อแล้วก็เจ๊งหนักกว่าเดิมถูกไหมหรือแม้กระทั่งเวลาเทรดได้เนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นพระราชาเนี่ยคิดว่าตัวเองเก่งแล้วไม่ต้องจดก็ได้ เพราะฉะนั้นการจด trading journal เนี่ยคือการเปลี่ยนทุกการเทรดไม่ว่าจะแพ้หรือชนะเนี่ยให้มันออกมาเป็นระบบ เป็นบันทึกกล่องดำการเทรดของเราเหมือนบันทึกกล่องดำนักบินนะครับที่ไม่ว่าทุกการตัดสินใจหรือการกระทำของเราเนี่ยเราจะต้องตรงไปตรงมากับตัวเอง แล้วก็บันทึกเอาไว้ แล้วเรามาอ่านย้อนหลังในวันที่เราว่างเนี่ยบอกได้เลยครับมันจะมีประโยชน์มากๆ แล้วไอการบันทึกการเทรดเนี่ยเราควรที่จะบันทึกอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือข้อมูลพื้นฐานที่เราต้องบันทึก อย่างเช่น วันที่เราเปิดออเดอร์ เวลาที่เราเปิดออเดอร์ สินค้าหรือสินทรัพย์ที่เราเทรด แล้วก็ขนาดเราซื้อไปกี่บาท ซื้อไปกี่สัญญา ราคาที่เราเข้าซื้อ ราคาที่เราปิดขาย Take Profit Stop Loss เราตั้งใจเอาไว้ว่าเราจะตั้งเท่าไหร่ แล้วผลลัพธ์เนี่ยเรากำไรขาดทุนเท่าไหร่ เป็นเงินเท่าไหร่ คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ หรือถ้าจะให้ดีให้เราแคปหน้าจอ จุดเข้าจุดออกทำสัญลักษณ์เอาไว้ให้ชัดเจนเลย เวลาที่เรามาอ่านย้อนหลังเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเรามีเหตุผลอะไรในการเข้าซื้อ เชื่อไหมครับ พอทำไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยจุดนี้เราเข้าไปทำไมเข้าเพราะอารมณ์แน่เลยเห็นไหมครับ มันจะเป็นการเรียนรู้ด้วยตัวเราเอง แต่สิ่งสำคัญที่ยิ่งกว่าข้อมูลพวกนั้นก็คือการบันทึกในเรื่องของเหตุผลครับ ว่าทำไมครั้งนั้นเราถึงเปิดออเดอร์ เห็นสัญญาณอะไรหรอทำไมเราถึงเปิดออเดอร์ทำไมเราถึงเข้าณจุดนั้น เชื่อไหมครับ ทันทีที่เราเปิดด้วยอารมณ์ผ่านไปสักระยะหนึ่ง ถ้าเราทำการบันทึกหลังเทรดนะ เราจะเริ่มรู้แล้วว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเราไม่เข้าเพราะอารมณ์ป่านนี้เราไม่เสียเงินเราก็ได้ ถูกไหมคือเราเทรดนอกกรอบเราเทรดนอกระบบมันทำให้เราเสียเงินนั่นเอง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ควรบันทึกนะครับก็คือบันทึกในเรื่องของอารมณ์ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ก่อนเทรดมั่นใจไหมหรือว่าลังเลหรือว่าเปิดออเดอร์แบบกล้าๆกลัวๆพฤติกรรมระหว่างการเทรดเนี่ยถ้าเราทำตามแผน 100% ป่านนี้เราได้ไหมหรือที่เราได้น้อยหรือเราเสียเนี่ยเป็นเพราะเราเลื่อน stop loss หรือเปล่าคือเราต้องบันทึกเอาไว้ทั้งหมดเลยเนี่ยพอเรามีข้อมูลพวกนี้เยอะๆเนี่ยแล้ววันช่วงวันหยุดหรือวันสุดสัปดาห์ที่เราว่างเนี่ยลองเอามานั่งดูครับเราจะเริ่มเห็นรูปแบบที่ซ่อนอยู่เช่นอ้าวเราเสียเงินทุกครั้งที่เทรดสวนเทรนนี่หว่าหลังจากนั้นเราจะรู้แล้วครับว่าเราไม่อยากสวนเทรนถูกไหมหรือเทรดด้วยวิธีนี้เนี่ยมันได้ผลกว่าวิธีที่เราคิดไว้ตลอดเลยบางทีมันอาจจะมีไอเดียปิ๊งขึ้นมาว่าเทรดแบบนี้ก็ได้นะครับการทำวิเคราะห์หลังเทรดเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องสนุกนะครับเพราะว่ามันต้องใช้วินัยแล้วก็ความซื่อสัตย์กับตัวเองแบบสุดๆเลยแต่ว่า ถ้าเราไม่ทำ Trading Journal นะ มันเหมือนกับเราอยู่ในเขาวงกตอะครับ วิ่งชนกำแพงเดิมๆ ซ้ำไปซ้ำมา โดยที่เราไม่คิดจะวาดแผนที่นึกออกไหม เอาละ วันนี้พี่แดงก็มาสรุป 5 ขั้นตอนสั้นๆ แบบเร็วๆกันอีกทีหนึ่งนะครับ 5 ขั้นตอนที่ Trader ประสบความสำเร็จทำอะไรที่ไม่เหมือนกับเรานะครับ อย่างแรกเลยก็คือเขาวางแผนก่อนเทรดครับ เตรียมตัวให้พร้อมเช็คข่าวตีเส้นต่างๆ สร้างโซน สร้างแผนก่อนตลาดจะเปิดนะครับ แล้วก็อย่างที่ 2 คือกำหนดจุดเข้าจุดออกให้ชัดเจน ตัดสินใจล่วงหน้าไปเลยครับว่าจะเข้าจะคัดหรือจะเก็บกำไรที่ตรงไหนนะครับ อย่างที่ 3 เลยก็คือเขาจะบริหารความเสี่ยงโดยใช้กฎ 1-2% ปกป้องเงินทุนให้อยู่รอดในระยะยาวได้ เพราะว่านั่นคือหัวใจของการอยู่รอดเลยนะครับ อย่างที่ 4 คือการควบคุมอารมณ์ระหว่างเทรด เชื่อในแผนของตัวเอง เชื่อในระบบของตัวเอง แล้วก็พยายามไม่ใช้อารมณ์วู่วามมาทำลายระบบนะครับ อย่างที่ 5 ทบทวนหลังเทรด จดบันทึกทุกออเดอร์เพื่อเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เส้นทางสาย Trader ไม่ง่ายนะครับ เพราะมันต้องอาศัยวินัย ต้องอาศัยความอดทน ความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าจริงๆ แต่ถ้าเราทำได้เนี่ย มันจะทำให้เราดีขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวันอย่างแน่นอนนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็เนื้อหามันอาจจะเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นคำพูดที่พี่แดงเรียบเรียงเอาไว้ แล้วก็อยากจะมาเล่าให้ฟังว่าขั้นตอนต่างๆของ Trader จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องทำอะไรบ้าง สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ยังไงพี่แดงฝากติดตาม YouTube Channel ช่อง Fit Money นะครับ สามารถติดตามพี่แดงได้ผ่านทาง www.fitmoney.pro นะครับ มีทั้งช่องทาง YouTube Facebook แล้วก็ Instagram เลยเอาละครับสำหรับท่านไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรด MT4 หรือ MT5 นะครับ ตอนนี้ MT4 MT5 สามารถเทรด TFEX แล้วก็หุ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นสามารถสแกน QR code นี้ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถระบุผู้แนะนำการลงทุน CC27 แล้วก็รหัส IBA C022 ก็จะได้มาร่วมเทรดในทีมเดียวกัน มีน้อง Marketing ที่ดูแลพี่แดงอยู่ ซึ่งดูแลดีมากๆ หรือถ้าหากท่านใดที่ชอบในการเทรดหุ้น TFEX ด้วย Trading View นะครับ พี่แดงก็แนะนำเป็นบริษัทหลักทรัพย์ Beyond ครับแล้วบริษัทหลักทรัพย์ Beyond ปัจจุบันนี้สามารถเทรด TFEX ผ่าน Trading View ได้ แล้วก็ในอนาคตไม่ไกลนี้นะครับ ก็สามารถเทรดหุ้นได้ผ่าน Trading View เอาละครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ